ขออนุญาตผสมหัวน้ำหอมให้ดูนิดนึงนะคะขออนุญาตอันนี้เป็นอันนี้ยังไม่ใช่ตัวที่ส่งมาของแท้นะคะแต่เป็นตัวที่เอาบรรจุขวดขนาดทุกอย่างเท่านี้เลยถ้าเป็นกุหลาบ จะเป็นหัวสีทองถ้าเป็นซากุระจะเป็นหัวสีเงินนะคะซึ่งใครก็ยังไม่ได้เห็นทั้งนั้นแหละนะคะทุกคนจะได้เห็นพร้อมกันยนโฉมพร้อมกันนะคะขวดจริงนะคะกุหลาบจะเป็นหัวทอง ซากุระจะเป็นหัวเงินนะคะทุกคนแล้วเวลาใช้นะคะอันนี้ได้สูตรมา สำหรับคนที่ ชอบซากุระก็ใช้ซากุระสำหรับคนชอบกุหลาบก็ใช้กุหลาบแต่ถ้าต้องการให้มันเป็นกลิ่นใหม่เอากุหลาบกับซากุระมาผสมกันแบบนี้นะคะอ่ะบอกสูตรนะคะจริงๆแล้วใช้แบบนี้ก็ได้ค่ะ1 2 3นะคะ มาบอกสูตรกันเลยนะคะสำหรับคนที่อยากให้มีหลายๆกลิ่นนะคะ1 2 3เสร็จแล้วเอามาถูกันแบบนี้นะคะถูกันเสร็จก็ถูเสื้อผ้าถูตัวถูไปค่ะถูอย่างเงี้ยค่ะ คุณจะได้เป็นกลิ่นใหม่ คือกลิ่นที่3นะคะแต่ถ้าเพราะหลายคนบอกว่าครูทำไมไม่ทำหลายๆกลิ่น5กลิ่นเหมือนแบรนด์อื่นไม่ค่ะอันนี้เราตั้งใจทำ ตั้งใจอย่างสุดๆให้มีแค่2กลิ่น แล้วให้คุณไปทำเอาเองเป็น5กลิ่นเมื่อกี้อย่างละ3เนาะคุณจะได้1กลิ่นเป็น3กลิ่นแล้วนะเป็น3กลิ่นนะคะกลิ่นที่4ทุกคนมาดู ถ้าคุณอยากได้กลิ่นที่4เป็นกลิ่นที่แบบอันนี้ให้คุณใช้อ่ะสมมุติว่ากุหลาบ3 1 2 3กุหลาบ3ซากุระ1แล้วเอามาถูกัน ก็จะได้เป็นอีก1กลิ่น จะได้เป็นอีก1กลิ่น ซากุระจะนำมีกุหลาบตามแต่จะเป็นกลิ่นอีก1กลิ่นนะคะออกหอมนวลๆกลิ่นนวลๆเหมือนแป้ง แล้วถ้าคุณอยากให้อยู่นานๆก็เช็ดเสื้อเช็ดคอเช็ดผมไปเลยไม่ต้องกลัวนะคะว่าโดนผมแล้วจะเป็นอะไรไหมไม่ต้องกลัวเลยค่ะเพราะเขาไม่มีเคมีนะคะเพราะเขาไม่มีเคมียิ่งโดนผมนะคะใครโดนผมเราก็จะหอมมากทุกคน ส่วนกลิ่นสุดท้ายกลิ่นที่5ใช้ เมื่อกี้ซากุระ3กุหลาบ1อันนี้กุหลาบ3ซากุระ1นะคะแล้วมาถูกัน คุณก็จะได้อีก1กลิ่นเป็นกลิ่นที่5คุณดูนะคะ แล้วแต่เลยว่าคุณจะชอบกลิ่นไหนพอคุณดมดูแล้วอุ๊ย ชอบเอากลิ่น กุหลาบ3ซากุระ1เพราะมันจะได้ออกเปรี้ยวๆมันไม่ใช่เหม็นเปรี้ยวนะทุกคนบอกว่ามันจะออกกลิ่นเปรี้ยวนิดๆเพราะว่ากลิ่นกุหลาบมันจะจี๊ดกว่ากลิ่นซากุระอยู่แล้วซากุระเขาจะมีกลิ่นนวลกุหลาบนอกเขาจะมีกลิ่นที่พุ่งนิดนึงพุ่งกลิ่นกุหลาบพอเราใส่กุหลาบมากกว่าแล้วไปแตะด้วยซากุระแค่1แล้วผสมกัน แล้วคุณไปดมดูคุณจะได้กลิ่นออกแบบ มีความฟีดขึ้นมานิดหนึ่ง นะคะแล้วคุณจะไปแตะผมนะคะแตะเสื้อผ้า แตะอะไรได้เลยแล้วกลิ่นจะอยู่แบบนี้ค่ะนานถึง 6-7 ชั่วโมงแต่เขาจะอยู่อย่างนี้นะคะจมูกคุณอาจจะไม่ค่อยได้กลิ่นแต่คนที่อยู่ข้างๆหรือคนที่มาใกล้ จะได้กลิ่นนะคะเพราะเขาจะอยู่เขาจะซึมเลยค่ะเขาจะซึมเข้าไปแล้วเขาจะไม่สามารถแผ่รัศมีได้ไกลเหมือน พวกอะไรนะเหมือนพวกแอลกอฮอล์ถ้าแอลกอฮอล์ค่ะเขาจะแผ่รัศมีได้แต่แอลกอฮอล์ก็จะ ไปเร็วทุกคนเคยใช้แล้วใช่ไหมหัวน้ำหอมที่เป็นแอลกอฮอล์ เขาจะแผ่รัศมี แต่ตัวนี้เป็นอโรมาเทอราปีมันจะเป็นกลิ่นอายกลิ่นอายที่เข้าไปแบบนี้ค่อยๆเข้าไปแบบนี้โอเคนะคะลองดูค่ะเพราะฉะนั้นทุกคนควรมีติดบ้านไว้2ขวดติดกระเป๋าไว้เลยนะคะแล้วถ้าใครกลัวอุ๊ยครูคะมันจะหกใส่กระเป๋าไม่ต้องกลัวค่ะเรามีกล่องที่สวยงามมากไว้บริการคุณนะคะสามารถเอาใส่กล่องใส่กระเป๋าได้เลยแต่ไม่ต้องห่วงค่ะปิดแน่นค่ะไม่เป็นไรเลยนะคะ2ขวด2กลิ่นนะคะอย่างละกลิ่นสามารถผสมกันได้ทั้งหมด5กลิ่นนะคะ1กลิ่น1กลิ่นแล้วก็ผสมผสมผสมโอเคนะคะได้ต้องขอบคุณเจ้าของสูตรนะคะเจ้าของสูตรนี้เป็นอาจารย์เลิฟลี่หรือครูเลิฟลี่นะคะเป็นครูสอนในเรื่องของ การใช้พลังงานนะคะการจูนพลังงานนะคะแล้วเขาอะค่ะจะเป็นในเรื่องของสายเทพนะคะอันนี้แล้วแต่ความเชื่อเลยแต่ครู ก็คือเคารพเขานะคะในฐานะที่เขาเป็นครูเป็นโค้ชเป็นอะไรแบบนี้นะคะเขา ได้กลิ่นมาแล้วเขาทำเลยแล้วเขาสั่งเรียบร้อยแล้วด้วยทุกคนเพราะเขาบอกว่ากลิ่นนี้เป็นกลิ่นที่เทพชอบเทวดาชอบเพราะกลิ่นหอมมาก